สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนแรกในเดือนพฤศจิกายนกันแล้วนะคะ ของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีมิถุนค่ะ มีตุลมีกุม ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมิถุน ตุลกุม ในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองมีคนให้คิดถึง คุณสามารถดูคลิปนี้ได้ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะคบหากันในสถานะอะไรนะคะ อ่ะ มาชาวธาตุลมมาเริ่มกัน ก่อนอื่นเราไปดู รูปแบบความสัมพันธ์ก่อน ระหว่างคุณกับเขา ของชาวธาตุลมนะคะ รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาชาวธาตุลม มีไพ่สองดาบ สองดาบเป็นไพ่ความสับสนนะ เป็นไพ่ของทางเลือก choice อะไรอย่างเงี้ยได้ choice จริงๆ มีสองดาบ มีเจ็ดถ้วย มีความสับสนบางอย่าง จะขอพรก็ขอไม่สุด เพราะแบบไม่แน่ใจ Emperor รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา 8เหรียญ แล้วก็มีไพ่ Hierophant เจอกันได้ด้วยเรื่องหน้าที่การงานการเรียนนะคะ 7เหรียญ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ค่ะ เป็นการเจอกันได้จากความจำเป็นนะคะ จากตำแหน่งหน้าที่ของคนทั้งคู่ นะ เจอกันในวงการการทำงาน วงการการเรียนหรืออาชีพ เป็นตัวชักนำให้คุณและเขาได้มีโอกาสมารู้จักกัน นะคะ อาชีพ เป็นตัวชักนำนะคะ เป็นไปได้ ในความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องของการชั่งใจว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ดีหรือไม่ในแบบใด ทำไมมันเอียงแล้วยังเอียงอีก คือ มันเหมือน ถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์นี้มันก้าว ไปถึงคำว่าความรัก คำว่าความสัมพันธ์ มันก็มีความกังวลใจนะฮะ มีความกังวลใจว่า มันจะเสียงานหรือเปล่า หรือที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ มันคือสถานการณ์ที่มันดี เพราะว่ามันมีตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะมันมีสถานะตรงกลางอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันก้าวข้ามสถานะตรงกลางไปเป็นตำแหน่งอื่นแล้ว ความสัมพันธ์มันจะยังดีอยู่ไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ มีความแบบ ไม่แน่ไม่นอน มีความไม่แน่ใจ และมีความสับสนอยู่ประมาณนึง นะคะ เคสต่อมา ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่ สนใจแต่ตัวเอง สนใจแต่อนาคตตัวเอง แล้วก็ยังไม่ได้โฟกัสที่เรื่องความรักขนาดนั้น อยากมีความรักนะ แต่ก็ขี้เกียจหา รู้แล้วมีความรักมันคงกระชุ่มกระชวยดีแต่ก็ขี้เกียจอะ คือไม่ได้นำพาตัวเองไปสู่การมีคู่ไม่ได้เอื้อเฟื้อหรือช่วยเหลือตัวเองในการที่จะมีคู่ รู้ว่าไลฟ์สไตล์ตัวเองอะมันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ไม่ได้ทำให้เจอคู่ได้หรอกบ้านที่ทำงาน บ้านที่ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนมันจะเป็นที่ซ้ำๆที่คู่เราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่ถามว่าอยากมีอยากมี แต่ก็ไม่ได้อยากที่จะเปลี่ยนตัวเอง ก็เป็นไปได้สถานการณ์เป็นประมาณนี้นะคะชาวธาตุลมไปดูกัน ไปดูความรู้สึกของคุณนะธาตุลมคุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะชาวธาตุลมคุณรู้สึกยังไงกับเขา มูน อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวมีนก็ได้นะคะมีไพ่มูนขึ้น มีมูนมี6ดาบ มูน6ดาบมันดูไม่ค่อยมีกระจายเท่าไหร่ มีมูนมี6ดาบมี10ถ้วย มีฟูล แล้วก็มีไพ่7ไม้ แล้วก็มีไพ่ควีนถือไม้ โอเค ดูซิแล้วเขารู้สึกไงกับคุณชาวธาตุลม มีไพ่ Hierophant Hierophant มี6ไม้เท้านะคะ มีไพ่10เหรียญ มีไพ่ Emperor มี เด็กดาบแล้วก็มีไพ่2ไม้สัมผัสได้ถึงความห่างไกลนะคะ คุณนิ่งเขานิ่งอะไรเงี้ย ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณแล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะนี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเพราะว่ามันยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะเอาเคสแรกก่อนเคสที่แบบก็บอกแหละว่าเจอกันด้วยเรื่องหน้าที่การงานเนี่ย คุณก็รู้สึก happy กับคนคนนี้ดีนะแต่คุณก็มีความรู้สึกลังเลใจอะ เหมือนอย่างที่บอกอะกลัวว่าความสัมพันธ์นี้ถ้ามันไปเกินเพื่อนเกินพี่เกินน้องเกินคนที่ทำงานด้วยกันมันไปเป็นครอบครัวมันจะ work จริงๆหรออะไรเงี้ย เพราะบางคนอะเราก็จะรู้ว่าก่อนหน้านี้มัน work เพราะว่ามันอยู่ในสถานะอะไรมาและต่อมามันไม่ work เพราะว่ามันกลายมาเป็นคนที่สนิทกันมากขึ้นใกล้กันมากขึ้นนี่แหละคำว่าความเกรงใจคำว่าอะไรมันก็หายไปหรือ สิ่งที่เป็นความสุขก่อนหน้านั้นมันหายไปพอมันสนิทกันมากขึ้นมันก็เริ่มเห็นอะไรมากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่ง อย่างที่บอกคุณก็อยากมีคู่นะ อยากมีคนรักนะ แต่คุณก็กลัว คุณก็กลัวว่าเหมือนแบบมันจะดีหรอ มันจะโอเคหรือเปล่านะคะ ซึ่งในส่วนของตัวเขาอ่ะ เขามองคุณน่ะ เป็นคนดีอยู่ละ มีความผูกพันอยู่ละนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงที่มันเหมือนแบบ คนสองคนรู้สึกดีต่อกัน แต่น่าจะมี เส้นแบ่งตรงกลางบางอย่าง 7ไม้ 2ไม้เนี่ยมันเป็นไพ่แก็บ มันเป็นไพ่ของการมีช่องว่างช่องห่าง ล้ำเส้นยังไม่ได้เลยประมาณนี้ค่ะ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง คำว่าระยะทางบางทีอาจจะหมายถึงระยะทางที่เป็นแบบโอเคหน่วยเป็นกิโลเมตรจริงๆอะไรเงี้ย แต่บางทีระยะทาง ในเรื่องของความสัมพันธ์มันอาจจะหมายถึงเรื่องของความสนิทสนม การยังไม่พร้อมที่ให้อีกฝ่ายก้าวเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวของอีกคนอะไรเงี้ยเป็นไปได้ ความสัมพันธ์นี้ยังมีปัญหาที่ตรงนี้อยู่ ทั้งที่จริงๆอ่ะมี10ถ้วยกับ10เหรียญนั่นแปลว่า ค่อนข้างเปิดรับซึ่งกันและกันประมาณนึงแล้วล่ะ อยู่ที่เหลือแค่ว่า มันจะ เป็นความสัมพันธ์ที่พร้อมจะพัฒนากันได้ตอนไหน ไปอีกขั้นหนึ่ง สนิทกันไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะเมื่อไหร่ คิดว่าอย่างนั้นนะ จากในหน้าไพ่ นะคะ ในเคสของคนที่อยากมีคู่แต่ยังไม่พร้อมมีไอ้เคสนี้พี่ยังไม่ขออ่าน เพราะจริงๆ เพราะว่าอะไร มันไม่น่าจะมีคู่กรณีไง อารมณ์เหมือนอยากมีแล้ว มันยังไม่มี ยังไม่โอเพนมันก็จะแบบใครล่ะ ใครจะมาเป็นคนคนนั้นที่ก้าวเข้ามา เขายังไม่พร้อมที่จะนึกถึงเราด้วยซ้ำ ยังไม่นึกถึงใคร เพราะฉะนั้นมันควรเป็นอะไรที่เบสมาจากเรื่องจริงนะ ประมาณนี้ ไปดูซิ แล้วการ take action ในความสัมพันธ์นี้ล่ะคะ คนคนนี้เขาคิดจะ take action อะไรในความสัมพันธ์นี้ ธาตุลม ดูซิ มีไพ่ เด็กถือไม้ โอเค มีเด็กถือไม้นะคะ มีเด็กไม้ มีคิงเหรียญ โอ้ มีสี่ถ้วย มีไพ่ไนท์ถือถ้วย มีไพ่ Chariot แล้วก็มีไพ่คิงถ้วย โอเค ชัดเจนแหละ plan บอกแล้วในความสัมพันธ์นี้เขาตั้งใจอยู่แล้วค่ะ มันเป็นไพ่ของความผูกพันนะ มันอาจจะมีช่วงระยะเวลาของความไม่แน่ไม่นอนในความสัมพันธ์ว่าถ้ามันเปลี่ยนสถานะแล้วมันจะดีไหม พี่ว่าเขาจะทำให้มันชัดมากขึ้น เขาจะทำให้มันชัดมากขึ้นนะคะ จะกระตือรือร้นมากขึ้น จะทำให้รู้ว่าในความสัมพันธ์นี้ เราสามารถสนิทกันมากกว่านี้ได้ เราสามารถรู้จักกันมากกว่านี้ได้ เราสามารถก้าวข้ามไปเป็นคนที่ มีความสัมพันธ์แบบโรแมนติกได้ คนรักได้ อะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าเขาจะทำนะ และอาจจะใช้เวลาแล้วก็แสดงออกให้เห็นว่าเขามีความตั้งใจอ่ะ เขามีความตั้งใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มัน พัฒนาไปอย่างที่มันสามารถเป็นได้โดยที่แบบ ไม่ต้องมานั่งคำนึงถึงสถานะตรงกลางว่าเราสองคนเป็นอะไรกันมาก่อนหน้านี้แล้วกูจะสูญเสียมันไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็โอเคนะพี่ว่าเขาจะทำให้ชัด อะไรที่คุณไม่ชอบเขาจะศึกษาอะไรที่คุณชอบเขาก็จะเรียนรู้อะไรประมาณนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะระหว่างคุณกับเขาธาตุลม มีไพ่6ดาบ6ดาบคือไพ่ของสถานการณ์ที่มันจะค่อยๆดีขึ้นนะ มี6ดาบมี Hermit มีไพ่ Emperor มีไพ่4เหรียญ แล้วก็มีไพ่ Tower แล้วก็มีไพ่ The Magician ไพ่บอกว่าในอนาคตมันจะมีสถานการณ์บางอย่างก้าวเข้ามาให้มองมันเป็นโอกาส เพื่อที่จะพิสูจน์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา นะคะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันสามารถไปต่อได้หรือไม่โดยเฉพาะสถานการณ์ที่มันเห็นแล้วมีความรู้สึกว่าหัวร้อนเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างวัดใจเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างเข้ามาแล้วก็พิสูจน์ว่า ฉันกับสิ่งนั้นฉันกับคนนั้นฉันกับเรื่องนั้นอะไรสำคัญกว่ากัน คราวนี้ไพ่เคยบอกว่า ในความสัมพันธ์นี้นะ มันจะเป็นเกณฑ์ที่ ถ้าใช้สติ ดีๆคุณและเขาจะสามารถผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ ถ้าใช้สติดีๆนะ Magician ขึ้นมากำกับ ถ้าใช้สติดีๆนะ จะสามารถผ่านไปได้2ถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถที่จะควบคุมได้ตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้หาเพื่อนที่ไม่ค่อยเข้าข้างตัวเราอะ The Magician คือคนกลาง The Magician คือคนที่ แนะนำอะไรไปตามตรรกะที่มันควรจะเป็นอะ อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นคำแนะนำมันจะไม่ได้ถูกอกถูกใจใครสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นลองปรึกษาเพื่อน ที่ไม่ค่อยเข้าข้างคุณสักเท่าไหร่อะดู แล้วดูซิว่าถ้าเป็นเขาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะจัดการยังไงเพราะถ้าส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่อะมักจะเวลาปัญหามันเกิดขึ้นกับตัวเราเองแล้วมันจะ handle ไม่ได้ ลองถามเพื่อนคุณดู คนที่แบบ รู้สึกเหมือนแบบ ไม่ค่อยอวยเราอะลองถามเขาดูคนเหล่านี้จะสามารถช่วยเราได้เพราะเขาจะสามารถช่วยคุณผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้เพราะมันเป็นสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงต่อการที่ คุณก็เห็นว่าตัวเองดีเขาก็เห็นว่าตัวเองดีแล้วความสัมพันธ์มันจะแย่ มันบ่อยครั้งมากกับจังหวะที่มันเหมือนจุด take off ในความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะไปซ้ายไปขวาขึ้นบนลงล่างอะไรเงี้ย แล้วความสัมพันธ์มันจะแบบ มันมาถึงจุดแยกที่มันจะไปต่อหรือมันจะพอแค่นี้ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นขอให้คุณสามารถจับจุดได้ถูก แล้วแก้ไขปัญหาแล้วสุดท้ายปัญหาในความสัมพันธ์ผ่านไปได้นะคะ ประมาณนี้ โอเค จบไปแล้วสำหรับ ดวงความรักครึ่งเดือนแรกในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ของชาวธาตุลมนะ ขอบคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ